สวัสดีค่ะทุกคนใกล้สงกรานต์แล้วมาเตรียมตัวไปเล่นน้ำสงกรานต์กันเราต้องมีซองใส่โทรศัพท์นะคะทุกคน เวลาคนสาดน้ำมาโทรศัพท์เราจะได้ไม่เปียก อากาศประเทศไทยเนี่ยมันร้อนมากเลย เราก็ต้องมีหมวกด้วย มีหมวกแล้วก็ต้องมีแว่นตา กันคนฉีดน้ำเข้าตา คล้องดอกไม้ด้วยเสริมความเป็นไทย สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในวันสงกรานต์ก็คือ ปืนฉีดน้ำไปค่ะทุกคนไปเล่นน้ำกันปิ้ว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 สวัสดีค่ะทุกคนใครไม่อยากตัวเปียกช่วงสงกรานต์ลองเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้ดู แต่แบบขำๆนะคะทุกคน วิธีแรกต้องพกร่มมาด้วย เวลาใครสาดน้ำมาก็กางร่มใส่เลย แบบนี้ วิธีต่อไปใช้กระทะเป็นที่หลบน้ำหรือไม่ก็ใช้ฝาหม้อบังก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าฝาหม้อเล็กไป ก็ลองใช้ถาดอาหารบังดู หรือไม่ก็จะใช้กระมังก็ได้ คลุมหัวได้ด้วย วิธีต่อไปใช้ถุงดำคลุม ไม่เปียกแน่งานเนี้ย คลุมทั้งตัวเลย
You can get some.
ใส่เสื้อกันฝนแค่นี้ก็ไม่เปียกแล้ว ใครชอบวิธีไหนบ้างคอมเมนต์เลยร้อนๆแม่ก็ไม่ให้เปิดแอร์ แบบนี้ต้องหาวิธีดับร้อนด้วยวิธีอื่น วิธีแรกฉีดน้ำใส่ตัวเองโอ้ยเย็นขึ้นมาเลย วิธีต่อไปตากพัดลม กอดน้ำแข็ง จิบน้ำเย็นบ่อยๆ ใช้พัดค่อยยังชั่วหน่อย ใส่เสื้อกล้าม ใครดับร้อนได้ที่ไหนบ้างคอมเมนต์เลย ใกล้จะเปิดเทอมแล้วน้องๆจะซื้ออะไรใหม่บ้างหนึ่งชุดนักเรียน แต่ว่าชุดนักเรียนของพี่ยังพอใส่ได้ถ้าอย่างนั้นไม่ซื้อละกันสองถุงเท้า ถุงเท้าพี่ขาดพอดีเลยถ้าอย่างนั้นพี่จะซื้อถุงเท้าใหม่สามรองเท้านักเรียน อันนี้ก็ไม่เอาสี่รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบของพี่เนี่ยขาดจนนิ้วทะลุออกมา ถ้าอย่างนั้นพี่คงต้องซื้อใหม่ห้ากระเป๋านักเรียน อันนี้ก็คงไม่ซื้อเพราะอันเก่ายังใช้ได้หกหนังสือเทอมใหม่ก็ต้องเรียนวิชาใหม่ ถ้าอย่างนั้นต้องซื้อหนังสือด้วยเจ็ดเครื่องเขียน พี่จะซื้อแต่ปากกาละกันเพราะอย่างอื่นยังพอใช้ได้แปดโบติดผม อันเก่าก็ยังใช้ได้ถ้าอย่างนั้นไม่ซื้อละกันเก้าชุดพละ ชุดพละก็ยังใส่ตัวเดิมได้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ซื้อหรอก และนี่คือของที่พี่ต้องซื้อใหม่ และน้องๆล่ะ เปิดเทอมนี้ต้องซื้ออะไรใหม่บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่กับเพื่อนๆด้วยนะ ใครชอบเรียนวิชาไหนที่สุด หนึ่ง วิชาภาษาไทย สอง คณิตศาสตร์ สาม วิทยาศาสตร์ สี่ สังคม ห้า วิชาพละ หก วิชาดนตรี เจ็ด วิชาศิลปะ แปด วิชาภาษาอังกฤษ ตัวพี่ชอบวิชาศิลปะที่สุด แล้วน้องๆชอบวิชาไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กับเพื่อนๆด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มีคำถาม ใครชอบเจ้าหญิงดิสนีย์องค์ไหน หนึ่ง เจ้าหญิงสโนไวท์ สอง ซินเดอเรลล่า สาม เจ้าหญิงออโรรา สี่ แอเรียล ห้า เจ้าหญิงเบล หก เจ้าหญิงเจสมิน เจ็ด มู่หลาน แปด ลาพันเซล ถ้าได้คำตอบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่กับเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มีคำถาม ใครชอบใช้สีแบบไหน หนึ่ง สีไม้ สอง สีน้ำ สาม สีเทียน สี่ สีชอล์ก ห้า สีเมจิก หก สีฝุ่น เจ็ด สีอะคริลิก แปด สีน้ำมัน เก้า สีโปสเตอร์ ถ้าได้คำตอบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่กับเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มีใครใกล้เปิดเรียนแล้วบ้าง วันนี้พี่มีวิธีตื่นให้ทันไปเรียนมาฝาก วิธีแรกนอนให้เร็ว ต้องเข้านอนก่อนสามทุ่มนะทุกคน วิธีที่สองตั้งนาฬิกาปลุก ถ้าเครื่องเดียวไม่พอก็ตั้งมันสองสามเครื่องไปเลย วิธีที่สามให้แม่ปลุก วิธีนี้ถ้าไม่อยากตื่นก็คงต้องตื่น ไม่ตื่นโดนแม่ตีแน่ วิธีที่สี่เปิดผ้าม่านนอน พอเช้าแดดส่องตายังไงก็ต้องตื่นแน่ๆ วิธีที่ห้าให้เพื่อนโทรมาปลุก ใครใช้วิธีไหนคอมเมนต์เลย